รถเรามีกล้องวงจร ตอนนั้นน่ะกำลังกำลังขับไปอยู่แล้วทีนี้อ่า มีมีมันมันมันแข็งแล้วมันมันมันพักกันเมียบครับแม่ขั้นขั้นขั้นอุบัติเหตุที่ชนก่อนมูนั่น เหตุการณ์ซ้ำๆมันเกิดขึ้นเยอะมากตอนนั้นมันตุ้มตั้มตุ้มตั้มกัน แม้กระทั่งตอนที่เรา อ่าเกิดเหตุการณ์น่ะก็จะมีรถมาชนกันอีกในเหตุการณ์เพราะเรามีไลฟ์สดด้วยเรามีไลฟ์สดเออ บันเนียน อันนี้ยุคพูดให้ฟังเนาะเริ่มปุ๊บพอขี่ขี่ไป พอเหตุการณ์ไม่ดีแล้วเราก็เลยบอกว่าอุ้ย
อัน อันนี้คือเหตุการณ์ก่อนไลฟ์สดที่บอสพูด
ใช่เหตุการณ์ก่อนไลฟ์สดเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์
ใช่
ก็เลยวิ่งเข้ามาฟ้องฟ้องฟ้องอย่างเขาจะอะไรอย่างนี้
เออไม่เป็นไรพอแล้ว
ก่อนเกิดเหตุการณ์ มอไซค์รอบข้างรอบแอลน่ะ เต็มไปหมด ย้ำว่าเป็นมอไซค์ของเยาวชนทั้งหมด มองไปอายุไม่ถึงสิบแปดสักคนสิบห้าสิบหก
เขาหมอบเขาขับหมอบ
เอออุ้ยฉันว่าอุ้ย อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่าไปใกล้ ให้เข้าไปเลย พยานน่ากลัวอย่ามาใกล้ไปใกล้มันเด้อสู พูดไม่ขาดคำ มัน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  เปโจเปอัน อัน ตำรวจโจกันเลยว่า อย่าไปใกล้มันเด้อครับเพราะว่าโจเดี๋ยวเขาเป็นตำรวจเขาทำงานแถวนั้นแล้วเขาเห็นประจำเนาะ
เราแวกนะ
อย่าไปใกล้มันเด้อ อย่าไปใกล้มันเด้อ